สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็เราจะพาคุณผู้ชมครับมา ทดลองขับกันบ้างนะครับสำหรับนี่เลยครับรถยนต์เชิงพาณิชย์นะครับไม่ว่าจะเป็น King of Truck นะครับในส่วนของ หก ล้อกับ King of Truck สี่ ล้อนะครับสี่ล้อคันนี้นะครับก็คือ เอ็น แอล อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับในตระกูล ELF และนี่ครับ ด้านขวามือของผมนี่ก็เป็น FRR สองร้อยสิบ นะฮะก็คือ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับหกล้อเราก็ได้ไปทดลองขับกันแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆวันนี้นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามครับ
ตรงนี้ก็สามารถขึ้นลงดึงขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับเวลาดึงขนาดได้เลยครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเพราะว่าหนึ่งก็คือคลัตช์ก็มีลมช่วยตัวเกียร์เองก็มีตัวหม้อลมมาช่วย
อืม ซ้ายขวาหน้าหลังครับ
พี่มาลองถอนคลัตช์สุดได้เลยครับ ได้เลย อ่าโอเคกำลังเครื่องมันจะต่อเนื่องกว่า
เดี๋ยวผมเอารอบหนึ่งนะ
ได้ครับพี่วน
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
โอ้โหขอตัวครับ
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
ขอตัวครับ
ตัวนี้เซตไว้ที่พันหกร้อยรอบครับ
อืม